เรื่องของการเมืองตอนนี้ในประเทศไทยก็สไตล์เดียวกันนะยังคงเข้มงวดหนักขึ้นตามลำดับ โดยภาพรวมนะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับว่าโดยภาพรวมกำลังเกิดความวุ่นวายฮะแต่อย่างไรเท่าตามฮะถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วในสหรัฐอเมริกา ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดลงฮะในฝั่งยุโรปลดลงแต่จนถึงขณะนี้ นะครับ ทางสหภาพยุโรปก็บอกว่าต้องให้แต่ละประเทศต้องพิจารณาเอาเองจากเดิมที่เคยรับรองว่าวัคซีนของแอสตราเซเนกานั้นดีนักดีหนาตอนนี้ก็ว่าให้ดำเนินการ ฉีดกันเอาเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะกำลังวุ่นวายหนักไปทั่วโลก โดยเฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอีกระลอกหนึ่ง อังกฤษประณามพม่ารัฐประหารทางการทูตแต่ยังเงียบหลังจากถูกทูตนะแกล้ง วอนอย่ายอมรับคนของทหาร นะครับอังกฤษปากกล้าประณามการปกครองของ พม่านะครับหลังเอกอัครราชทูตพม่าในลอนดอนถูกรัฐประหารนะครับบอกว่าจากการแตกแถวเรียกร้องให้มีการปล่อยองซานซูจีแต่ลอนดอนยังคงปิดปากเงียบเมื่อถูกเรียกร้องอย่ายอมรับการปกครองทหารที่ยื่นหนังสือขอเปลี่ยนทูต อย่างเป็นทางการส่วนในเรื่องอีกด้านหนึ่งฮะนายแบบดังของไทยไปทาคนนะครับหนึ่งในเซเลบคนดังถูกหมายจับถูกรวบนะฮะที่บ้านพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะโดนไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คนฮะในพม่าตอนนี้ก็ใกล้สงครามกลางเมืองเข้าไปทุกทีผู้ประท้วงในพม่าใช้อาวุธปะทะทหารส่งสัญญาณการเข้าสู่เฟสใหม่ของการต่อสู้สสพม่าไม่ต่ำกว่าหกคนฮะเดินทางหนีเข้าอินเดียทูตพิเศษ ยู เอ็น กำหนดเยือนไทยยังคง ให้ไฟเขียวเข้าเมียนมาอยู่ นะครับรอยเตอร์กับ เอ พี รายงานว่าสสพม่าไม่ต่ำกว่าหกคน นะครับแฝงตัวเข้าร่วมกับประชาชน หนึ่งพันแปดร้อย คนหลบหนีเข้าไปลี้ภัยในอินเดียขณะที่สหประชาชาติแถลงล่าสุดรัฐบาลพม่ายังคงปฏิเสธให้คริสตี้ชนาเนอร์นะครับทูตพิเศษของ ยู เอ็น เดินทางเข้าประเทศระหว่างเยือนไทยกับ จีนนะครับที่จีนประณามสหรัฐอเมริกาสร้างความตึงเครียดที่ไต้หวันนะครับขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ส่งเรือพิฆาตผ่านช่องแคบนะครับในส่วนเครื่องบินขับไล่แดนจีนก็ลุกล้ำน่านฟ้าข่มไทเป นะครับปักกิ่งประณามวอชิงตันฮะสร้างความตึงเครียดขึ้นนะครับพร้อมกับตั้งคำถามว่าหรือจีนจะส่งเรือรบไปในอ่าวเม็กซิโกเพื่อเป็นการสำแดงกำลังบ้างทั้งนี้หลังจากที่สหรัฐอเมริกาส่งเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีลำหนึ่งแล่นผ่านช่องแคบไต้หวัน นะครับและหมู่เรือบรรทุก นะครับเครื่องบินเข้าทะเลจีนใต้แถมกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกายังย้ำความมุ่งมั่นในเรื่องของการรักษาพันธกรณี นะครับในการปกป้องเกาะแห่งนี้ขณะที่จีนก็ส่งเครื่องบินขับไล่กว่าสิบลำพร้อมซ้อมรบ ทางนา, นาวีซึ่งเรือบรรทุกเครื่องบินร่วมด้วยในบริเวณใกล้ไต้หวัน ตำรวจบุกรวบตัวมิสซิสศรีลังกาปี สองพันสิบเก้า หลังก่อเหตุอื้อฉาวแย่งมงกุฎรุ่นน้องกลางเวที ตำรวจศรีลังการวบตัวแคโรไลน์ จูรีนะครับเจ้าของ ตำแหน่งมิสซิสศรีลังกาปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งปัจจุบันครองมงกุฎมิสซิสเวิลด์ปี สองพันยี่สิบ หลังเธอได้ทำให้นางงามรุ่นน้องรายหนึ่งได้รับบาดเจ็บในเหตุกระทบกระทั่งแย่งมงกุฎกลางเวที นะครับคว้าเหตุการณ์ที่คว้ารางวัลมิสศรีลังกาของบุชพิกานะครับปี สองพันยี่สิบ ในการประกวดนะครับที่ผ่านมาก็ปรากฏว่ามีการถ่ายทอดสดและมีการแย่งมงกุฎจนนางงามได้รับบาดเจ็บ การประท้วงเดือดนะหญิงสาวเสียชีวิตจากประเพณีรักต้องอุ้มนะครับฉุดหญิงไปแต่งงานในคีร์กีสถาน นะครับพวกเขารวมตัวกันชุมนุมประท้วงเดือดดาลในคีร์กีสถานนะครับหลังผู้หญิงคนหนึ่งโดนลักพาตัวนะครับ และเสียชีวิตในประเพณีลักพาตัวหญิงสาวบังคับให้แต่งงานกับคนแปลกหน้าโดยแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องผิดกฎหมายในปัจจุบันแต่ยังพบว่ามีทั่วไป โควิด สิบเก้า ยังแพร่ระบาดอย่างหนักทุบสถิตินะครับฆ่าชีวิตไปแล้วกว่า สี่พันสองร้อย รายนะครับแต่ประธานาธิบดีบอกมีที่ไหนบ้างจะไม่ตาย นะครับบราซิลปรากฏว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเพิ่มขึ้นรายวัน สี่พันสองร้อยสี่สิบเก้า คน สูงสุดนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดในโรงพยาบาลต่างๆที่คนไข้ แน่นขนาดเริ่มนะครับขาดแคลนเสบียงนะครับส่วนวุฒิสมาชิกนะครับเตรียมเปิด การสืบสวนแนวทางการตอบสนองของ รัฐบาลประธานาธิบดีอาดีโบโซนารูซึ่งปฏิเสธความรุนแรงในระบอบ ในเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับที่เกิดขึ้น ในขณะที่ไม่จบไม่สิ้นนะที่นิวยอร์กนะครับปรากฏว่าตำรวจได้ทำการรวบชายผิวสีทำร้ายนะครับการเหยียดเชื้อชาติพนักงานชาวเอเชียเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ตำรวจสหรัฐอเมริกามีการจับกุมคนสีผิวฮะซึ่งพักอาศัยอยู่ในย่านบรูคลิสนะครับรัฐนิวยอร์กโดยตั้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายทำให้เกิดอันตรายโดยประมาทหลังเกิดเหตุชกต่อยทำร้ายบริเวณใบหน้าของพนักงานของเซเว่นอีเลฟเว่นหลายครั้ง ในเชิงงานวิเคราะห์สถานการณ์ของพม่านะครับตอนนี้กำลังก้าวเข้าสู่สงครามกลางเมืองนะครับอย่างเต็มรูปแบบหลังจากที่ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกา อังกฤษเองถึงแม้ว่าจะมีการ ประณามการกระทำของพม่าซึ่งมีการขับไล่ ทูตของตัวเองเนื่องจากทูตทหารทำการยึดสถานทูตและห้าม ทูตของพม่าที่อยู่ในประเทศอังกฤษเข้าไปนะครับสถานการณ์ก็ทำให้เป็นไปด้วยความตึงเครียดนะสำหรับพม่า ส่วนเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงแพร่ระบาดไปทั่วโลกฮะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นบราซิล ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นเขมรโควิด สิบเก้า กลับมาติดอีกรอบหนึ่งสำหรับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อังกฤษเริ่มต้นที่อังกฤษนะครับแล้วก็แพร่ระบาดไปในฝั่งของสหภาพยุโรปต่อมาคนเขมรติดโควิด สิบเก้า อย่างหนักและพบภายหลังนะครับว่าที่เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยเกิดจากแรงงานต่างด้าว ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงนะครับและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นหลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาระยะเวลาการดำเนินการในเชิงสถิติไม่เกิน สี่สิบห้า วัน สถานการณ์ตอนนี้โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดอีกรอบเป็นระลอกที่สามบางประเทศเป็นระลอกที่สี่ประเทศไทยกำลังจะมาระลอกที่สามกำลังเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้น เรื่องของการเมืองตอนนี้ในประเทศไทยก็สไตล์เดียวกันนะยังคงเข้มงวดหนักขึ้นตามลำดับ โดยภาพรวมนะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับว่าโดยภาพรวมกำลังเกิดความวุ่นวายฮะแต่อย่างไรเท่าตามฮะถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วในสหรัฐอเมริกา ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดลงฮะในฝั่งยุโรปลดลงแต่จนถึงขณะนี้ นะครับ ทางสหภาพยุโรปก็บอกว่าต้องให้แต่ละประเทศต้องพิจารณาเอาเองจากเดิมที่เคยรับรองว่าวัคซีนของแอสตราเซเนกานั้นดีนักดีหนาตอนนี้ก็ว่าให้ดำเนินการ ฉีดกันเอาเองนะครับพิจารณากันเอาเองว่าจะดำเนินการอย่างไรเพราะตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของลิ่มเลือดอุดตัน โดยภาพรวมวัคซีนโควิด สิบเก้า ในไทยนะครับมีเฉพาะของแอสตราเซเนกาฮะส่วนของไฟเซอร์สมุกนิกนะครับและของจีนนะครับแล้วก็ยี่ห้ออื่นๆนะครับยังไม่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยถึงแม้รัฐบาลไทยจะเปิดโอกาสให้เอกชน <coughs> นำเข้ามาก็ตาม นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือน กับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช